ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ อาฮา วันนี้หมากับลูกพี่พี่ร็อคจะไปร่วมแข่งขันการปั่นจักรยานสุดฮาลือโหดอ่ะเขาว่ากันว่ามันมีแต่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถพิชิตการแข่งจักรยานวิบากนี้ได้ เฮ้ย husky อย่างเรามีต้องสี่ขาหมาจะใช้ขาให้ครบทุกข้างในการปั่นรับรองถึงเส้นชัยแน่นอน ไปดูกันดีกว่าทุกคน Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เอ้ยเชิบนี่ซ้อมโดดไปก่อนนี่จักรยานสีเขียวเหนียวถนน husky
เฮ้ยวันนี้เราจะเป็นนักสิงปั่นจักรยาน
จัดไป husky ว่าแต่เวลามันเริ่มนับถอยหลังตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ใช่แล้วพี่ร็อคมันมีเวลาจำกัดด้วยมันจะมีแต่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นแหละที่พิชิตได้หมาต่อให้เพื่อนไปก่อนไงพี่
ปากแจเวลางั้นเราไปกันอย่าง husky
ว้าวมีพี่ชาย KFC ด้วยพี่เหรอ
จัดไปไปกับ KFC นี่แหละ
Let's go หมาไปก่อนแล้ววู้ฮู้
เอ้ยไอ husky จะรีบไปไหนวะ
เบ
<laughs> ทุกคนนับเวลาเอาเลยยังไม่ถึง3วิมันก็เบ้แล้วนี่ฉันยังไปอยู่ฉันยังอยู่แล้วจะถึง checkpoint แรกแล้วด้วย
เฮ้ยหมาแค่ซ้อมนิดซ้อมหน่อย
ว้าวไปอย่างรวดเร็ว
ไม่รอมาด้วย
ไปต่อรัวๆแบบไม่ต้องกลัวไอ้ฮัส
เจ๊กูพอยวู้ฮู้ ว้าวเมื่อกี้หมาเอา ว้าวหมาทำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไป ว้าว ทุกคนเมื่อกี้คือดวงล้วนไม่มีความสามารถผสมอยู่ในนั้นเลยสักนิดเดียว
โอ้ทุกคนเขารู้หมดแล้วแหละ husky ฉันรู้สึกจักรยานเครื่องไม่ค่อยแรงขอเปลี่ยนเป็นนี่แล้วกันรถเวสป้าเวสลุง อ้าว
เฮ้ยลูกกูพี่หมาแซงแล้วบ่อยๆ
อ้าว husky เปลี่ยนรถแล้วมันเริ่มไหม้หมดเลยอ่ะ
ไหวพี่ร็อคไม่ยอมใช้จักรยานสีเขียว
โอ้ no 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 เสียเปรียบเลยเนี่ย
นี่เลยหมามาถึง checkpoint ตรงนี้แล้วว้าว
husky รอด้วยเด็
ไหวทุกคนพี่ร็อคตาม husky ไม่ทัน
เอ้ยฉันเปลี่ยนยานพาหนะนิดหน่อยเอง
รู้ไหมมันเหลือเวลาแค่2 นาทีเองเนาะ
ไม่ต้องมากดสดัน
ว้าวตรงนี้มีเลเซอร์ด้วย
ของโปรดแก husky
เฮ้ยเบ ว้าวตรงนี้เราต้องแบบว่าใช้ความ ขับขี่ปลอดภัย เฮ้ยเจ้า ว้าวลูกพี่มีผู้คนอยู่ตรงนี้กับ husky เป็นจำนวนมากเขาฟื้นไปแล้ว มายังอยู่
เดี๋ยวเราก็แซงมานะทุกคนไม่ต้องห่วง
เฮ้ยไม่มีทาง husky ไม่ยอมให้แซงหรอกมาจะเป็นเจ้าแห่งจักรยาน เฮ้ย no มาโดนเลเซอร์เดียวพี่เหรอ
ดีมากก็นี่ไงฉันมาแล้วนะฉันแจงกันแล้วนะ
เฮ้ยพี่เราขับมอเตอร์ไซค์ได้ไงนี่มันเก็บแข่งจักรยานพี่เราโก
เอ้ยมันจักรยานยนต์เหมือนกัน
ง
husky เข้าใจป่ะเฮ้ยจะ
ทุกคนพี่เราฟื้นไปแล้ว
แล้วแกล่ะ
เฮ้ยมาอีกอยู่ นอนน้ำเบ นี่เลยหมาเปลี่ยนเส้นทางใหม่ มาทางข้างบนดีกว่ารอเราเอาหาดวู้ฮู้อับเบะเอา
husky มันยากไปปะวะแบบ
โอ้โนหมดเวลาไม่มีใครพิชิตได้เลยเมื่อกี้ ลูกพี่เรา แก้มือใหม่มี FC ด้วยดีฮะ FC ลูกพี่พร้อมไหม
ไปก่อนแล้วปู๊
วิว้าววันนี้มีเลเซอร์ตั้งแต่เริ่มเลยลูกกูพี่
เอ้ยมันยังง่ายอยู่ husky อย่าเพิ่งไปเกรงกลัว
เฮ้ยนี่เลยหมาถีบขาไฟลูกหมดแล้วนะพี่ลองดู
นี่แล้วแกอยู่ไหนนี่ขับหรือเข็นไว้ในทำไมช้าขนาดนี้วะ
เฮ้ยหมาอยู่หลังลูกพี่แค่นี้ลูกพี่หันหลังมาดูสิ
ใครจะไปหันหลังละเกมนี้ต้องเดินหน้าสถานเดียวเฮ้ยเฮ้ยล่องล่องล่องเกือบ
แซงลูกกูพี่
อะไรใครแซงใคร
วู้ฮู้ อเบ
หู husky เราขี่บนตึกสุดยอดไปเลย
หอยมากระโดดไปเลยแบบเบ
เบ ดี ดี husky
ลูกพี่เกมนี้เราห้ามใจร้อนเราต้องตั้งเฮ้ยจ้า
เก็บไว้บอกตัวเองเถอะครับคุณหมา
เฮ้ยพี่เรามีแต่คนใจร้อนเท่านั้นแหละที่จะพ่ายแพ้ในด่านนี้ ว้าวสปีดบูเบ
husky หน้าหักปักเข้าไปในตึกหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาเบ
เราจะถึงเส้นชัยไหมวะเนี่ยวันนี้
ลูกพี่หมามีคำถามนิดหน่อย
ว่า
เกมมันยากหรือเรากาก
เกมมันกากหรือเรายากวะ husky
เย้ยลูกพี่หมาผ่านเฉยมากระโดดมั่วๆแล้ว ว้าว
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะไม่รอกันเลยนะ
ลูกพี่มาไปก่อนจ้า
โน โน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 มีกฎข้ามด่านไหม
เฮ้ยลูกพี่อย่าใช้เงินในการข้ามด่านเอง
เอ้ยใช้เงินในการแก้ปัญหามันเป็นนิสัยของฉันอยู่แล้ว
ว้าวลูกพี่มันมีพี่ชายคนหนึ่งไปเกินครึ่งแล้วอ่ะ
husky ฉันยังไม่ผ่านด่านตึกเลยว่ะ
ไหวลูกพี่ยังไม่ผ่านเลยเหรอ
เจ๊ผ่านแล้ว husky กำลังจะผ่านไปอีก
ไหวลูกพี่มาผ่านด่านสนามกอล์ฟมาจะสนามแดงแล้วนะจ๊ะ
ฉันต่อให้แกก่อน husky ฉันเป็นเลโก้ให้ไง
เออ
สนามแดงเหรอสนามแดงจะแรงสักกี่เท่านี่เลยบอกเลยโดดแบบจึกกึกจึกกึ๋ยแบบไม่รีบร้อน
ฮับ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 เบ
พอรีบร้อนแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นไง husky ฉันกำลังจะผ่านน้ำแดงแล้วด้วยเฮ้ย husky ไปก่อนนะไอ้ลูกกระจอก
เรามาด้วย ทุกคนทำไมมันยากเย็นอย่างเงี้ยหรือว่าจักรยานหมามันลอยช่วย
ว้าวด่านนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย husky ห้ามโดนวงแหวนห้ามโดนขอบอะไรทั้งสิ้นฉันผ่านแล้วเว้ยว้าวฉันผ่านด่านอุโมงค์ฉายแสงแล้ว husky
มายังอยู่หนามแดงอยู่เลยพี่
โชคดีนะ
เจ๊มาผ่านหนามแดงแล้ววู้ฮู้เนี่ยไหล
ไอ้วงนั้นอย่าลืมโดดนะ husky
ว้าวอุโมงค์เหรอ โดเลเซ่ หายจับ
จะผ่านกี่โมงวะเนี่ย
หายจับ หาย จับ หายจับวู้ฮู้ บะเบ
ไม่ไหวแล้ว husky
ลูกพี่ชิงชุงอะไรกับ
มันเห็นแล้วมันแบบ แสงแวงแทงลูกตามากมันต้องจัดหน่อยชิงชง
ลูกไปชิงอะไรหมา
นี่อยากรู้ก็ตามไม่ทันเด็ก
เฮ้ยหมาอยู่ด่านไอ้ที่มันเป็นก้อนก้อนเป็นจำนวนหมา
ก็ <laughs> เนี่ยฉันเห็นแกแวบๆไปเนี่ยทุกคนดูนั่นเด็กไอ้ husky พยายามสู้ชีวิตอย่างหนักหนาสาหัส
หายจ้าจ้านั่นหมากระโดดแบบแม่นยำ
แม่นยำด้วยนะ
เจ
ค่อยๆไปนะ husky ตรงเนี้ย
เฮ้ยแบบเป๊
เราคิดจะเข้าเส้นชัยกันสักรอบไหม husky ถามจริงเหอะ
เหลืออีก30 กว่าวิเองเรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยพี่แล้วความหวังน้อยนิดมา
เราไม่เน้นเข้ารอบเราเน้นเข้าร่วมถูกไหม
ใช่
เรามาเพื่อ entertain คุณผู้ดูล้วนๆไม่เน้นชนะหรอก
เรามาเพื่อรีวิวจักรยานพี่เหรอ
<laughs> ทั้งไงเราไม่ไปแบบ super sport decathlon อะไรเงี้ยว่า husky แบบ
ไม่ทันอีกแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆโชว์ของมาซะหน่อยเด้ตัวเย่ครบ 1,000 ครั้งกูจะได้รับ skin ทองราคา79 Robux
ว้าวลูกก็ไม่มีจักรยานทองคำด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นเน่ได้สปริงกระโดดสูงมาด้วยขี้โกงปะล่ะเน่เฮ้ย husky ดันใหม่มาแล้วจัดไหม
จัดเลยหมาออกตัวก่อน ลูกกูพี่ทำไมแบบมันคุ้นๆนะ
อ้าว map เดิมดีกว่ามาให้เราแก้ตัวเฮ้ยเจ้าปะหยายว้าวสปริงโกงมาก husky โดดทีเดียวจะไปถึงเส้นชัยอยู่แล้ว
เฮ้ยลูกกูพี่มาอยากมีบ้าง
มันต้องใช้เงินสักเล็กน้อย husky ของฟรีไม่มีในโลก
Robux มาหมดแล้ว
วายเฮ้ย husky ด่านมันแอบเปลี่ยนไปเล็กน้อยอ๊บอะเบอร์
ทุกคนลูกพี่ฟื้นไปแล้ว
ไม่ต้องพูด
มายังคงล่วงต่อไปพี่
ฉันควรจะต้องรอแกไหม husky
ลูกกูไม่รอมาด้วย FC ยังยืนรอเลยพี่
รอก็ได้วะ
FC รอแบบท้อแท้มากพี่เหรอ เดี๋ยวพี่ชายเราจะปั่นไปคู่กันแบบนี้ปั่นเป็นเพื่อนดีฮะพี่เหรอ
เด็กชาย husky นามสกุลภาระ โอ้โหตัวนี้มันต้องไต่
เย้ย ว้าวพี่ลองหมามาค่ะข้างล่าง
ฉันมาทางข้างบนมันจะบอกแล้ว <laughs> ข้างล่างมันมีทางตัน husky
หน้าฟาดกำแพงไปทีนึงตอนนี้หมาน่าจะหน้าบี้เป็นหมาปักไปเรียบร้อยพี่
ลืมชื่อแม่ไปยังอ่ะ
แม่ชื่อบ๊อบบี้
โอ้ยด่านนี้ easy ป่ะ
ว้าวด่านเขียวด่านสนามกอล์ฟผมพี่ลองอีกแล้ว
drift แบบโตเกียว drift ตื่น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 อ่ะบอตเตอร์อียูโนเออ
ฮับเบ
ไอ้หมาโง่มันไม่มีอะไรให้เบ้อะไรอย่างเงี้ยเบ้อีกอะ
ตกล่องอะ มันหล่นไปพร้อม FC เลยเมื่อกี้พี่ละ
เฮ้ยด่านนี้ด่านอะไรวะเนี่ยด่านเจงก้า
เฮ้ย map ใหม่นี่นะหน้าตามันเหมือน map เก่าแต่มันไม่ใช่ map เดิมพี่เหรอ
มันก็ผสมปนๆกันไปนี่แหละมีทั้งใหม่และเก่า
ว้าวไอเกมเจงก้านี่เจ๊ชอบเล่นเป็นจำนวนหมา
ใช่ที่ฉันชนะเจ๊เป็นประจำ
เฮ้ยหมาก็ชอบเล่นโดยการข้ามไปทิ้ง
มันเล่นอย่างนั้นใช่เหรอวะ
เฮ้ยเล่นแบบไหนไม่รู้หมาจะเล่นงั้นแหละพี่
แทะจนด้วนหมดละ
ลูกก็ไม่รอมาด้วย
โอ้โหฉันขอไปรอตรง checkpoint แล้วกันมันไม่ปลอดภัย
ฮับเบ ลูกพี่มา เบ
ไปจะผ่านกี่โมงวะเนี่ยบาโก้ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย
ลูกก็ไม่มาตัดสินใจแล้ว
ว่า
เราจะต้องชนะเข้าเส้นชัยให้ได้สักครั้งหนึ่งไม่นอนไม่หลับแบบเบ
งั้นสงสัยคืนนี้คงยังไม่ได้นอน
งั้นตัวแทนใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ไม่ลูกพี่ก็ husky
งั้นจัดไปฉันยังมีโอกาสอยู่แกเนี่ย 0%
0% 10 เดือนเหรอพี่เหรอ
ไม่ใช่โอกาสเข้าเส้นชัย 0% ชัวร์แก
เฮ้ยทำไมลูกพี่ไม่เชื่อมั่นใน husky เลยอ่ะ
และแกเชื่อมั่นในตัวเองหรือไงล่ะ
ไม่
ไปก่อนนะผ่านอีกแล้ว1 checkpoint วัดดวงเอาตรงนี้ต้องวัดดวงเอาไห่ใช่ปะ
FC เชื่อมั่นใน husky หรือเปล่าถ้าเชื่อมั่นคอมเมนต์มาบอกว่าเชื่อมั่นว่า husky จะต้องถึงแน่นอน
ไอ้ใช่ปะ husky ดูตรงผู้นำซะก่อน
เบ
เบรก
ลูกพี่นี่อะไรอะช้อนส้อมอะเบ
อัดเบอร์
ลูกพี่เราจะผ่านไอ้ช้อนส้อมหันษานี่ไปยังไง
พอกันเลย พอกันเลยทั้งเจ้านายและทั้งลูกกระจอก
นินนะบุกตะลุยแบบไม่เบรกไปงี้ดีกว่าวู้ฮู้ ว้าวสุดยอดไปเลยพี่ลักสูตรนี้ได้ผล
ผลอะไรวะผลไม้เปล่า
มาผ่านช้อนส้อมมาแบบไม่เบรกเลยพี่
สุดยอดโอ้ my god จริงๆ husky
อ๋อยจะ เบ
อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจบอกเลยว่าอีกด่านต่อไปยากกว่านั้นเยอะ
หอยเจ๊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 หอยเจ๊เจ๊ ตัวเลเซอร์สุดท้ายอ่ะพี่
โอ้โห husky มีตะบองเพชรเรืองแสงด้วยด่านนี้ด่านอะไรวะเนี่ยฉันใกล้แล้ว husky อีก1 นาทีมีโอกาสที่จะเข้าเส้นชัย
อีกแค่1 นาทีลูกพี่ต้องเป็นตัวแทน ลูกพี่บอกตัวแย่ตรงนี้แบบบุฟเฟ่เลย
husky จะกำลังเจอ จ่อย
หอยจะมาแล้วมาตามมาแล้ววู้ฮู้
อีกนิดเดียว husky ไม่ได้หมายถึงจะถึงนะเวลาอีกนิดเดียวจะหมดแล้ว
husky บินได้
ข้างหน้านั่นอะไรวะแสงแวบๆใช่เปล่า อีก30 วิฉันใกล้แล้ว husky นิดเดียว โจ
มาไม่ใกล้เลยพี่
อีกนิดเดียว husky โจ
ลูกพี่ต้องเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เบอร์
อีกแค่19 วิเท่านั้น หอยจะ หอยจะ9 วิสุดท้ายอะเบ
จอย husky อีกนิดเดียวโว้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าอีก4 วิ3 2 1ไม่ด่านเดียวเองอะ
ฮือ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  ลูกพี่ไปไหน
ฉันคือกำแพง
โถเสียตังค์มาเพื่อพ่ายแพ้เหรอจ๊ะ
จะกินจักรยานทองก็ไม่ช่วยให้ถึงเส้นชัย
ดูดิหมาสกินจักรยานหนอนชิเมโจไตตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่เลย
คือเสียใจเป็นจำนวนมาก
แล้วนี่จักรยาน FC ไปผ่าดงอะไรมาทำไมมันอยากย่ายเพียบเงี้ย
ว้าวแฟนซีเป็นจำนวนมาก
นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยลิงก์ map อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย KFC ฮะ